งงเง่งหนวดสายวุบไปวุบมาเลย
อยู่ตรงกลางนี่เลยเหรอ
ได้ตรงกลางเลย
หันหัวไปทางไหน
มาทางเนี้ย
หันไปทางมึงใช่ไหม
ใช่
งั้นเดี๋ยวไปโผล่มึงนะ
ยาก ว่ามันน่าจะวนอยู่ตรงนั้นเพราะมันจะต้องโง่เง่อยู่ใกล้ๆไอ้เนี่ยใกล้ๆไว้บัว
อืม
มันน่าจะวน
ตะกี้เห็นไอ้เอกโวยวายอะไรไม่รู้ยิงปรากฏไม่ถูกไงไม่รู้
โอ้ยหนวดยาวเฟ้อเลย
เฮ้ยเฮียไม่ถูก เออ สูงไปหน่อยเดียว สูงไปหน่อยเดียว ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไซส์สองสามสองสามโลอ่ะ คุยเอ้ยไม่น่ายกสูงเลยกู หลบไปทางเนี้ยบอม หลบไปทาง ได้แล้วครับพี่นี่พี่น้อง ลงไปใต้กอบัวแล้ว ปลาหลุดหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ยังหนักอยู่ หรือจะได้บัวมาก็ไม่รู้ นี่มาแล้ว นี่ครับ ไซส์สัก โลสองโล ทีนี้ก็ยิงผิดทีนี้ยิงต่ำกว่าเนาะ ตอนแรกยิงยิงหัวเล็งหัว ผิดไปสามทีสี่ทีฮะ อันนี้เล็งคอเลยเล็งต่ำเล็งต่ำกว่าหัวแล้วทีนี้ เข้าเป๊ะเลยครับ กลางตัว โอเคครับตัวแรกครับ มึงเห็นมึงเห็นต้นกระถินนรงค์ป่ะ
อ่าเห็นแล้ว
ไอ้นี่กูยิงผิดไปตัวนึงนั้นอ่ะ
นี่ไงปรากฏรอย
เออตัวตัวน้อยใช่ไหม
ตัวน้อย
เออ แต่แถวนั้นมึงพ่อพ่อไปดีอ่ะกูว่ามันต้องมีอีกตัวอยู่ใต้ผักตบอ่ะไอ้ใต้ผักบัว เมื่อกี้กี้กูได้มาตัวก็อยู่ใต้ใบบัว
ตัวใหญ่ไหม
สักสองโลหนวดโผล่เลย
อ๋อ
โผล่มาแต่หนวด
นี่
โผล่มาแต่หนวดกูก็เห็นตัวแล้วแหมหนวดโผล่มาก็ตัวอยู่ใต้หนวด <laughs> ก็ยิงไปใต้คางปากเข้าไปเรียบ
จาน
ว่า
ผมกลับไปอันนู้นนะ
เออไปดิไอ้โดมถามไอ้โดมได้โดมบอกยังเงียบอยู่
ครับ
อืมอาทิตย์ก็จะไปหามึงนะ
อ่าครับผมครับ
อืมอืมอืม ว่าไงครับท่าน
ชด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 
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ ไปเอาไปเอามาจากไหนเนี่ย
เอาจากคลองไหนนู่นแหละเนตตี้กำลังไปเนี่ยไอ้โดมอยู่นั่นเมื่อเช้านี้ไปเจออยู่ตรงนั้นเด้งไอ้เอกก็ได้มาตัวกันเด้งนั่นน่ะ
ห้องไหนครับ
ถ้าจะไปกันนี่ให้เอกพาไปดิ
เหรอ
ห้องไหนห้องนู้นน่ะเหรอ
เออ
ข้างในอ่ะ
เอกตัวใหญ่ป่ะมันได้ตัวใหญ่ป่ะ
ไอ้โดมโทรถามไอ้โดมไอ้โดมบอกว่ายังไม่เจอเหมือนกันเจอแต่ปลาเล็กลอยเหมือนกันคลองนู้นน่ะเออจะเอาไงจะไปหรือยังไง
เออ เฮ้ยแต่ก็ว่าหน้าเฝ้านะ
ก็นั่นแหละก็อย่างว่าแต่เราเจอตัว
หน้าเฝ้านะเพราะว่า
ไม่เราไม่เจอตัวใหญ่เลย
หลายตัว
เออ
แล้วนี่ตัวใหญ่ไหมล่ะที่ได้มาน่ะ
สิบกิโล
วันนั้น วันนั้นอาจารย์ได้ชะโดไปใช่ไหมล่ะ ผมเข้าไปผมไปนั่งอยู่ล่องมาโอ้ย
ใหญ่
ยังใหญ่แต่ล่องลึก
ไอ้ข้าวเหรอ
ครับยิงไม่โดนโอ้
โอ้เสียดาย
ยเสียดาย
ที่ที่พูดดีต้นอะไร
แต่ตรงที่พี่เมฆได้ชโดอ่ะ
เอาไอ้ไอ้ต้น
เออ
ต้นในยูคานะ
ครับ
เออ
โอ้นี่
ผมก็ไปขึ้นใครไปมัดไว้ตรงนั้นอ่ะ
ผมนี่แหละ
นั่นแหละผมไปขึ้นตรงนั้นแหละ
ผมผม ผมไปมัดให้นะนพร
อืม ล่องมาโอ้ย ออกกะมาด้วย
กำลังกำลังเมาขี้ขี้ขี้ตาไง
เมากีตาอยู่โรงงานหมดเหล้าขาวไป ขวดใหญ่
เออ
ลีอีกสองแบรนด์
โอ้โห อย่างนั้นอย่างนั้นมันถึงมันถึงก็ยิงไม่ถูกไง
ไม่
<laughs> ว่า
วันนี้ก็หมดไปแบรนด์หนึ่งกับเหล้าขาวอีกขวด
โอ้โหแสดงว่าเต็มที่ดิ ไปป่ะไปกันได้เอกป่ะไปเขาป่ะ
ครับผม
ตามไปดิ
ครับ
แล้วเจอป่ะวันนี้
ยังไม่เจอเลยครับ
เออนั่นแหละตามเขาไปเลยนะนวิทย์เอ้ นันติ๊กไปแล้ว เดี๋ยวเลี้ยวเข้าเข้าไปซอยบ้านฉันน่ะ
ครับผม
เดี๋ยวก็ตามแม่เอกไปด้วย มาต่อกันช่วง สายๆเกือบเที่ยงแล้ว เช้ายิงไปเข้ามาตวงยิงไปสี่ที ถูกตัวเดียว ฝีมือตกมากอันนี้ เดี๋ยวมานั่งเฝ้าปลาโดกับปลาแรดกัน มันก่อนยิงปลาแรดตรงนู้น ได้ตะเก็ดมาสองเก็ดตัวใหญ่ ใหญ่โขอยู่ ระยะประมาณสักสิบเมตรกว่าเอง ไม่ทะลุ ได้ตะเก็ดมา เดี๋ยวก็มาติดตามกันว่า มานั่งต้นกันเหลืองต้นนี้แล้วจะได้อีกไหม มาแล้วครับปลาแรด เนี่ยมานี่แหละ ไซส์สักกิโลได้ เรียบร้อยครับ ปลาแรดอีกหนึ่งตัว ปลาเหรอ เอาไปดิ ได้ได้ แม่บอกอย่าไปผัดพริกเอาเลย โดนแล้วครับในแรด แรดตัวที่สองของวันนี้ครับ ไซส์กิโล วิ่งเข้าป่าไปแล้ว นู่น ป่าตรงนู้น อ้าวเบาแล้วครับต้องใส่วิ่งออกนี่แล้ว วิ่งย้อนย้อนอยู่นี่แล้ว ย้อนอยู่นี่ มาแล้ว อย่าลงหญ้าสิ หัวปักไปในหญ้าครับ ไป ลงไปเอากัน นู่นนะ ติดอยู่ตรงนู้นฮะเข้าไปในหญ้าขนฮะดึงไม่ได้ ติดแน่นเลยไปเดี๋ยวเราตะขอไปเกาะ เกาะมันขึ้น โอเค เรียบร้อย ได้ครับ ตรงนี้โลกว่านั้นเนี่ยเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปเปิดข้างบนหรือเก็บตะขอก่อน ตะขอเกี่ยว มาแล้วครับตัวที่สองของวันนี้ปลาแรดนะ เช้าไอ้เขาหนึ่ง เมื่อกี้ไอ้แรดมาอีกหนึ่งอันนี้ตัวที่สอง โอเคนี่ก็เที่ยงกว่าแล้วครับ เดี๋ยวไงขออนุญาต ปิดคลิป ด้วยไอ้แรด ตัวนี้ไปกินข้าวก่อนเนาะ เงียงพับเอาอยู่ครับนี่ครับ เงียงพับ เห็นไหม เอาอยู่ครับไม่เป็นกลัวไม่ต้องกลัวหลุด ติดอันนี้ติดเงียงสองด้วยนะ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ